มาแล้วโอเค
อันไหนภาพไหนอันไหนภาพเดิมเนี่ย
เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันทีนะครับ
ระหว่างรูปที่เฟิร์นถ่ายกับต้นสนนะคะ หรือว่าต้นไม้กับรูปที่เฟิร์นใส่เสื้อขาวตัวนี้นะคะ คิดว่ารูปไหนเหมือนพี่เจนนิษฐ์ที่สุดนะคะ ลองคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเฟิร์นจะมาทำ Copy Instagram กันนะคะ มันเป็นเหมือนแบบ challenge หรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ที่เฟิร์นไปเห็นฝรั่งเขาทำกันมาค่ะ แบบยูทูบเบอร์ฝรั่งใช่ไหมคะเขาก็จะไปเอารูป ของอินสตาแกรมคนดังๆมา แล้วก็ถ่ายภาพให้เหมือนนะคะ แบบว่าใส่ชุดฉากหลังอะไรแบบนี้ให้เหมือนหรือว่าคล้ายๆนะคะ วันนี้เฟิร์นเลยอยากลองทำบ้างค่ะนี่จะ copy Instagram พี่เจนนิษฐ์ bnk สี่สิบแปด ค่ะ ก็คือมีเพื่อนๆทักกันมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าเฟิร์นหน้าเหมือนพี่จอนอ ถึงแม้พี่จอนอจะสวยกว่านิดนึง <laughs> นะคะนี่ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะลองทำดูนะคะ ก็ชุดแรกไปชุดนี้เลยนะ คล้ายๆกัน ชุดนี้มาซื้อตั้งแต่เต้นคุกกี้แล้วนะคะ แล้วก็มาเห็นอ้าวชุดคล้ายๆกันก็เลย เดี๋ยวเรามาทำ challenge นี้กันค่ะ ก็คลิปนี้ทำแบบสนุกๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูว่าแบบมันจะเหมือนหรือเปล่า หรือว่าคล้าย หรือว่าพี่จอนอสวยกว่าเฟิร์นหรือว่าเฟิร์นสวยกว่าพี่จอนอ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ปิ้ง เย่แต่งชุดออกมาแล้ว นี่
อ๋อรูปนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่เราก็กำลังจะเดินทางไปสถานที่ที่มีต้นสนกันนะคะ
ต้นมะม่วงหลังบ้านไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้
โอ้ยโอเคต้นสนก็ต้นสนกับเจนนิสไปค่ะ น้องเฟิร์นเราจะไปถึงต้นสนทันมันจะมืดไหมอะเนี่ย
ก็อีกสักสองชั่วโมงนะคะ
โอ้ยเราจะหาต้นสนที่ไหนในกรุงเทพเนี่ย เพราะเห็นที่ที่มีต้นสนแล้วอะขับมาตั้งนาน
เย่โอ้ต้นสน
เออ
เราจะถ่ายกันที่นี่ใช่ไหมคะ
เห็นไหม
เหมือนค่ะ
โอเคไปงั้น
เป็นป่าเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนี้
รูปนี้เลยเหรอ
ใช
ชุดเห่มือนยังคะ
ก็คล้ายๆนะคะ
คล้ายๆอ่าใกล้เคียงละโอเคใกล้เคียงไม่ไม่อ่ารูปนี้ไม่รูปนี้ไม่ต้องยิ้มค่ะไม่ต้องยิ้มอ่าประมาณนี้เลยได้แล้วค่ะ โอเคนะทำท่าอย่างนี้นะเดี๋ยวพ่อจะถ่ายภาพนิ่งให้นะ
แล้วก็กำลังจะถ่ายรูปสุดท้ายของฉากต้นสนแล้วค่ะ
ไหนคะ ไหนครับอ๋อรูปนี้นะคะ
รูปนี้ค่ะ
ถ่ายกันเลย
ลุย เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ ถ่ายเสร็จแล้ว
ให้ค่ะฉากต้นสนเสร็จแล้ว
ไปกลับบ้านกันเถอะค่ะ กลับบ้านไปกินข้าวเย็นพอดี
โอ้โหนี่มืดเลยนะเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาเริ่มรูปเซตที่สอง
รูปนั้นนะคะ
นี่มันจะเอาแบบจ่อไว้แบบนี้เลยนะ เราเปลี่ยนมาเป็นนั่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเห็นตัวเสาตรงนี้กับเห็น หน้าต่างข้างหลังค่ะ
เมื่อกี้เราถ่ายไปรอบนึงแล้วผมอยู่คนละฝั่งนะครับ
เปลี่ยนฝั่งค่ะ เปลี่ยนฝั่ง
เปลี่ยนฝั่งน้องเฟิร์นสับสนระหว่างผมอยู่ซ้ายและขวาใช่ไหม
ใช่
เพราะเราดูกลับด้านกับในกล้องใช่ไหมคะ
ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ ก็คือเครื่องนี้จอเฟิร์นมันแตกนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะที่มันเป็นสีดำแบบนี้ ก็คือฝั่งนี้เป็นรูปของพี่เจนนิดนะคะ ฝั่งนี้คือของเฟิร์นค่ะนี่ มันก็คล้ายๆกันอยู่นะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนซะทีเดียว เพราะว่าแสงอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้เป๊ะนะคะนี่ แต่ก็แบบพยายามทำหน้าให้เหมือนที่สุดแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเลือกฟิลเตอร์กันดูดีกว่าค่ะว่าฟิลเตอร์แบบจะใช้ฟิลเตอร์ไหนดี ไปดูกันเลย อันนี้นะคะฟินก็แต่งใน InstaFit นะคะ เดี๋ยวเราลองมาไล่ทีละฟิลเตอร์กันเลยดีกว่าค่ะ
จะหาฟิลเตอร์ที่แต่งแล้วเหมือนใช่ไหมน้องเฟิร์น
ใช่
ฮะอันนี้ใกล้เคียงนะเฟิร์น โอ้เพราะว่าอันนี้ใกล้เคียงเลยอ่ะ
ฉันบันทึกไว้ก่อนค่ะ
เอามันบันทึกได้เลยใช่ไหม
ไปต่อ
อืมอันนี้ก็เมื่อกี้ใกล้เคียงนะเมื่อกี้ก็อ๋อมันเยอะไปใช่ไหมสว่างไปนะ
แต่มันเยอะไป ใช่
ฮะ โอ้บันทึกไว้เลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวไปไล่ดูค่ะ
อ๋อ น้องเฟิร์นแต่งด้วยโปรแกรมอะไรคะ
นี่ในอินสตาแกรมเลยค่ะ
อ๋อนี่เข้าในอินสตาแกรมเลยเหรอ
ใช่เฮ้ยอันนี้ถ้าลดลงมาหน่อย
จริงแต่งเสร็จให้เพื่อนโหวตมาเลยนะ
เป็นไงคะ
โอเคใกล้เคียงครับ
เพื่อนเลย อืมอันนี้ก็จะปากแดงหน่อย อืม
อืมใกล้เคียงเมื่อกี้ใกล้เคียง อ่าเพราะว่ารูปนี้ใกล้เคียงนะ
เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งในรูปภาพของพ่อใช่
แอปถ่ายรูปของพ่อใช่ไหมโอเค
ไล่ทีละอันค่ะ ตะวันตกตะวันตกไม่ใช่ตะวันตก
วันนี้ชื่อเฉดสีเลยครับ
<laughs> ใช่เมโทร
เมโทรโอ้หน้าแดงเชียว
คุณว่านี่อันนี้ลดมานิด
โอเคพ่อชอบอันนี้
แต่ให้เห็นสีแบบนี้นิดหน่อย
อืมพ่อชอบอันนี้ครับ แต่ขอเสื้อมาต่างนิดหนึ่งเพราะเฟิร์นใส่เสื้อ
โควี
คอวีนะครับ
นี่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะใกล้แล้วโอเคเลยน้องเฟิร์นรูปนี้ กด save ไปเลยนะคะ
บันทึกไว้ก่อนค่ะ
ถือไปนะคะ มาแล้วโอเค
การทำ Copy Instagram วันนี้ของเฟิร์นนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าง่ายๆนะ แต่ว่าพอถ่ายจริงก็ ยากอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือแบบมันก็อาจจะมีแบบแสงไม่เหมือนบ้าง ชุดไม่เหมือนบ้าง ฉากหลังไม่เหมือนบ้างอะไรแบบนี้ หรือว่าเป็น action ไม่เหมือนนะคะ อะไรแบบนี้ก็ยากอยู่นะคะ แต่ว่าก็สนุกดีนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้เฟิร์นทำแบบนี้อีกก็ลองบอกมาได้นะคะ แล้วก็คำถามนะคะก็คือให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าระหว่างรูปที่เฟิร์นถ่ายกับต้นสนนะคะ หรือว่าต้นไม้กับรูปที่เฟิร์นใส่เสื้อขาวตัวนี้นะคะ คิดว่ารูปไหนเหมือนพี่เจนนิษฐ์ที่สุดนะคะ ลองคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆนะคะ